สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้า Great Wall Motor Experience Center นะครับ ซึ่งอยู่บนชั้น 3 ของไอคอนสยามแห่งนี้ครับ ที่นี่ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งสำคัญแห่งหนึ่งของประเทศไทย ซึ่ง Great Wall Motor เลือกใช้ที่นี่เป็นสถานที่แบ่งปันประสบการณ์ดีๆ ให้กับผู้บริโภคและผู้ที่สนใจในรถของ Great Wall Motor เราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าครับว่ามีโซนอะไรที่น่าสนใจบ้างขอเรียนเชิญครับ ด้านหลังของผมนะครับก็คือโซนที่ท่านจะต้องเข้ามาดูครับเป็นโซนแรก ด้านหลังของผมคือ LED Sphere ครับซึ่งเป็นลูกโลกขนาดใหญ่ขนาด 1.8 เมตร แล้วก็มีความสูงใหญ่นะครับแล้วก็น้ำหนักอยู่ประมาณ 350 กิโลกรัม ลูกโลกนี้ทาง Great Wall Motor ต้องการสื่อให้เห็นถึงการที่ Great Wall Motor มีการใช้เทคโนโลยีและการพัฒนาร่วมกับโลก รวมถึงการใช้ชีวิตควบคู่ไปกับสังคมปัจจุบัน ด้านหลังนี้นะครับท่านจะเห็นถึงวิดีทัศน์ในการแสดงออกของ Great Wall Motor ระหว่างคนกับรถครับ ไปดูกันดีกว่าครับว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ตอนนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่จุดเช็คอินที่ 2 ครับ เมื่อกี้ผมพาทุกท่านไปอยู่ที่บริเวณลูกโลกที่เป็น LED Sphere แล้วใช่ไหมครับ จุดเช็คอินที่ 2 ก็คือสไลเดอร์ขนาดใหญ่ครับ มีความยาวถึง 15 เมตรครับ และมีความสูง 6.9 เมตรครับ เรียกว่าตอบสนองทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ที่อยากจะย้อนวัยนะครับ เรียกว่าลงไปเลยดีกว่าครับ เราจะพาทุกท่านย้อนวัยกลับไปสู่ความเป็นเด็กและความสนุกสนาน ร่วมกับ Great Wall Motor ครับขณะนี้นะครับผมจะลงไปข้างล่างแล้วนะครับ เพื่อทดสอบเจ้าอุโมงค์นี้นะครับ ย้อนเป็นความเป็นเด็กของผมอีกทีครับ เข้าไปเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้เขาเรียกถุงอะไรนะ
อันนี้เป็นถุงเหมือนไว้ safety อะ
อ๋อถุง safety อันนี้นะครับผมพร้อมแล้วนะครับสำหรับการลงสไลเดอร์ซึ่งเป็นสไลเดอร์ตัวเดียวของไอคอนสยามแห่งนี้นะครับ อย่างที่บอกครับ ความยาวมีถึง 15 เมตร ความสูง 6.9 เมตรนะครับ เลขมงคลเลยดีเลยครับ 6.9 เดี๋ยวผมจะลงไปแล้วครับ
กอดอกไว้นะคะ
อะไรนะฮะ
ตอนลงกอดอกไว้นะคะ
กอดอกไว้อย่างนี้เหรอโอเค
ใช่ค่ะ
ซุปลงแล้ว เป็นไงครับ ย้อนวัยด้วยความสนุกนะครับ อันนี้เขามีถุงให้ใส่นะครับ เดี๋ยวโชว์ถุงให้ดูหน่อย นี่ ไม่ต้องกลัวนะครับ ถึงแม้ท่านจะแต่งอย่างนี้มานะครับ ท่านก็เล่นได้ครับ เพราะมีถุงให้ท่านปกป้องร่างกายนะครับ นี่ก็คือสไลเดอร์นะครับ ซึ่งผมลงมาสดๆร้อนๆครับ เป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งครับ ของ Great Wall Motor Experience Center แห่งนี้ ท่านมาที่นี่อย่าลืมมาเล่นนะครับ จุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับของโซนที่ 1 นั่นก็คือ Amphitheater ครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะแสดงให้ทุกท่านดูนะครับว่าโรงหนังที่เป็นบรรยากาศ รวบรวมผู้คนประมาณ 100 คนแบบนี้นะครับ เป็นอย่างไร จุดนี้แหละครับเป็นจุดที่จุผู้คนจำนวนประมาณ 100 คน เพื่อให้ทุกท่านนั้นสามารถเข้ามาที่จะสังสรรค์แลกเปลี่ยนความคิดเห็น หรือแม้แต่ดูภาพยนตร์หรือว่า หนังโฆษณารวมทั้งผลิตภัณฑ์ดีๆจาก Great Wall Motor ได้เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวครับ ขณะนี้นะครับ โรงหนังของเราได้เปิดทำการแล้วครับ จอขนาดใหญ่กำลังลงมานะครับ ท่านจะเห็นว่า เป็นมุมซึ่งเหมาะแก่การดูหนัง ทำกิจกรรม หรือแสดง Presentation ต่างๆ ได้เป็นอย่างดีครับ มุมนี้นะครับเขาจะใช้จัดกิจกรรมร่วมกันครับ รวบรวมคนจำนวนประมาณ 100 คน เพื่อมาดู Amphitheater ที่นี่ด้วยกันครับ เพื่อสัมผัสประสบการณ์แปลกใหม่ ประสบการณ์ล้ำๆ แล้วก็ประสบการณ์ซึ่ง ทำให้ ตัวของรถ Haval S6 รวมทั้งผลิตภัณฑ์ของ Great Wall Motor ใกล้ชิดกับประชาชนและพวกเราทุกคนได้มากที่สุดครับ ลูกค้าท่านใดนะครับมาที่นี่นะครับ เขาจะมีกิจกรรมบริเวณ Amphitheater นี้อยู่เป็นประจำนะครับ ท่านสามารถเข้ามาร่วมกิจกรรม โดยติดตามข่าวสารจากทาง Great Wall Motor ได้ครับ
ค่ะ ก็คือเขาอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะเป็นเทคโนโลยีนวัตกรรมอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สามารถมายืนอ่านได้นะคะโดยที่เราก็คลิกไปที่
อือฮึ
นี่ค่ะแล้วก็จะมีข้อมูลให้อ่านนะคะ นี่ค่ะแล้วก็สามารถเล่นวิดีโอได้ค่ะ
อืม
นี่ก็เหมือนเป็นห้องปฏิบัติการของทาง Great Wall Motor อะค่ะ
โซนที่ 2 ครับ คือโซนเทคโนโลยีแลบนะครับ ซึ่งด้านหลังของผมคือจอ LED ขนาดใหญ่ครับ ขนาด 14 คูณ 3 เมตรนะครับ ซึ่งเรียกว่าใหญ่โตมโหฬารเลยทีเดียว พร้อมกับเทคโนโลยีทัชสกรีนนะครับ เราสามารถแตะเข้าไปในบริเวณที่ เป็นหน้าจอแห่งนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถดูรถได้ในแบบต่างๆ นี่นะครับ ผมสามารถ เลื่อนรถแล้วก็ดูรถในแบบต่างๆ ได้นะครับ รวมถึงตรงนี้นะครับเปรียบเสมือนเป็นห้องปฏิบัติการและห้องโชว์ของ Great Wall Motor ในการโชว์เทคโนโลยีเกี่ยวกับเรื่อง รถต่างๆครับ ถ้าท่านตามผมมานะครับ อย่างเช่นเราอยากจะดูเรื่องราวเกี่ยวกับรถคันนี้ แตะเข้าไปครับ แล้วเขาก็จะขึ้นเป็นเทคโนโลยีของรถขึ้นมาให้ดูว่าเป็นอย่างไรนะครับ รวมถึงท่านสามารถหาข้อมูลได้จากอินโฟหน้าจอเหล่านี้ได้ด้วยครับ
ซึ่งเราก็สามารถเขียนได้ แล้วตัวเนี้ยนะคะ เราก็ save แล้วก็ส่งเข้าคอมพิวเตอร์เข้าอีเมลของเราได้เลยค่ะ
ขณะนี้นะครับผมนั่งอยู่ที่ห้อง Conference Hall ครับ ซึ่งจริงๆแล้วแบ่งออกได้เป็น 2 ห้องเล็กนะครับ แต่ตอนนี้เขาเปิดครับเป็นห้องใหญ่ จุคนได้มากกว่า 40 คนนะครับ ด้านหลังของผมก็จะเป็น Interactive Smart Board นะครับ ซึ่งท่านสามารถ Present เขียนงาน หรือประชุมสัมมนาออนไลน์ต่างๆ ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับว่าเขาเล่นกันอย่างไร เชิญครับ อันนี้ก็คือปากกานะครับ อัจฉริยะที่เขาเตรียมให้เรา present งานนะครับ นี่นะครับ เรา present งานเรียบร้อย เราก็สามารถส่งข้อความทั้งหมดนี้เข้ามือถือเข้าในโซเชียลหรือโพสต์ลงไปในสื่อโซเชียลต่างๆ ได้ นี่ก็คือความพิเศษของห้องนี้ครับ โซน outdoor
ใช่ อันนี้ก็จะเป็น Sky Garden ค่ะ Living Room ก็คือโซนที่เรานั่งกันอยู่ตรงเมื่อกี้ค่ะ ตอนแรก
อ๋อตรงข้างในนู้นน่ะเหรอฮะอ๋อ
ใช่ค่ะ จริงๆ ก็มีทั้งชั้น 3แล้วก็ชั้น 4เหมือนกันเลย ก็คือจริงๆ
อืม
ก็จะเป็นคล้ายๆ co space ให้ลูกค้าได้มานั่งอย่างเงี้ยค่ะ นั่งผ่อนคลายหรือว่าเพราะว่าชั้น 4เรามีคาเฟ่ค่ะ ลูกค้าก็จะได้นั่งดื่มนั่งผ่อนคลาย
ครับ
Terrace เราก็มีทั้งสองชั้นเลยค่ะทั้งชั้น 3ชั้น 4
ก็คือตรงเมื่อกี้ที่เรานั่งคือ living room อันนี้คือ Sky Garden
ใช่
สิ่งหนึ่งที่ Great Wall Motor ให้ความสำคัญนะครับ ก็คือคนกับธรรมชาติครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Sky Garden ครับ ของ Great Wall Motor Experience Center แห่งนี้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นสวนสวยๆ แมกไม้นานาพันธุ์สวยงามนะครับ เรียกได้ว่าคนเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมต้องอยู่ด้วยกันตามจุดประสงค์ของ Great Wall Motor ครับ ใน Sky Garden แห่งนี้นะครับ ท่านสามารถมาเล่นหมากรุกได้นะครับ เห็นไหมครับ ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นคล้ายๆเหมือนโซนหมากรุก ท่านสามารถนำเอาตัวหมากรุกที่เขาตั้งวางไว้ มาเล่นได้ เป็นหมากรุกขนาดใหญ่นะครับ สนุกสนุก หมากฮอสหมากรุกท่านเล่นได้เลยครับ นับเป็นสิ่งที่ท่านควรจะมา เช็คอินที่นี่นะครับ เมื่อท่านออกมาที่ Sky Garden แห่งนี้ครับ ก็เป็น Great Wall Motor Story
โซนนี้ก็ คือ GWM Story ค่ะ จอ Interactive ตัวนี้ค่ะ เราก็แค่แตะไปปึ๊บ เขาก็จะขึ้นเรื่องราวมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นประวัติความเป็นมาของทาง Great Wall Motor ทั้งหมดนะคะ
ด้านหลังของผมนะครับก็คือ Great Wall Motor Story ครับ เป็นบอร์ดขนาดใหญ่นะครับ 2.5 คูณ 1.5 เมตร ท่านสามารถใช้มือแตะแล้วก็ไล่ดูประวัติของ Great Wall Motor ได้ครับ ว่าตั้งแต่ปี 1984 Great Wall Motor นั้นมีประวัติความเป็นมา มีรถยนต์ และมีเรื่องราวมาอย่างไรนะครับ เรามาแตะกันดูเลยครับ ท่านสามารถเลือกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย อย่างเช่น ผมเลือกภาษาไทยนะครับ และผมแตะไปที่ปี 1984 ครับ เมื่อแตะนะครับท่านก็จะพบว่ามีประวัติโครงร่างของ Great Wall Motor รุ่นแรกขึ้นมาครับ พร้อมกับภาพที่จะปรากฏต่อไปนี้ครับ ด้านบน Great Wall Motor นั้นผ่านประวัติอันยาวนานนะครับ ตั้งแต่ปี 1984 นะครับ จวบจนถึงปัจจุบันมีวิวัฒนาการต่างๆ มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ปี 1996 เกิดอะไรขึ้นเรามาดูกันครับ ในช่วงเวลาที่ต่างๆกันไปนะครับของ Great Wall Motor อย่างปี 2000 ถึง 2002 ครับ ในปี 2008 ถึง 2015 นะครับ เป็นก้าวย่างสำคัญครับของ Great Wall Motor เพราะว่ามีการเปิดดำเนินการโรงงานผลิตเครื่องยนต์ที่มีแผนกส่งกำลังรถยนต์อย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกนะครับ นับว่าเป็นความก้าวล้ำของ Great Wall Motor เป็นอย่างดีครับ ส่วนปี 2016 ถึง 2018 ครับ เพียงแค่ 2 ปีนะครับ เพียงแค่ 2 ปีเท่านั้น Great Wall Motor นั้น ได้พัฒนาอย่างก้าวกระโดดเลยทีเดียวครับ มีการยกระดับความสำเร็จของตัวเองนะครับอย่างยิ่งใหญ่ แล้วก็มีการเปิดตัวแบรนด์ Wey นะครับ ซึ่งเป็นรถ SUV หรูหราที่ท่านสามารถซื้อได้ในราคา ซึ่งจับต้องได้แล้วไม่แพงครับ แล้วก็ Haval S6 นะครับ มียอดขายทำลายสถิติในปีนี้แหละครับ ส่วน 2019 ถึงปัจจุบันนะครับ เรามาดูกันว่า Great Wall Motor จะสร้างความตื่นตะลึงอะไรให้กับตลาดได้บ้างนะครับ เพียงแค่ในต้นปีของเดือนมกราคม 2019 นะครับ รถยนต์ SUV แบรนด์ Haval นะครับ มียอดขายมากกว่า 5 ล้านคันทั่วโลกแล้วครับ รวมถึงการเปิดตัวบริษัทในเครือต่างๆ และทำการวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์ของ Great Wall Motor นี่ก็คือบอร์ดนะครับ ซึ่งสามารถบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดของ Great Wall Motor
ก็ได้ค่ะเพราะว่าถ้าอยากได้หลายสี ได้ แล้วก็ใส่สติกเกอร์ก็ได้ค่ะ
ขณะนี้นะครับผมพาทุกท่านมาอยู่ที่มุมของ Car Mapping ครับ โดยเขาเอารถ Great Wall Motor Ora ครับมาโชว์ให้กับเราได้ดู เพื่อให้เรานั้นสามารถสร้างจินตนาการในการเพ้นสี หรือการตกแต่งในแบบของเราลองมาเล่นกันดูครับ ตอนนี้นะครับผมจะแต่งรถคันนี้ตามสไตล์ของผม เช่น ผมอยากได้สีเหลือง ผมก็กดเข้าไปนะครับ จะเอาสีที่เข้มกว่านี้เป็นสีเขียวก็ได้นะครับ เราสามารถเทสีลงไปได้เห็นไหมครับ เป็นสีเขียวใช่ไหมครับ แล้วผมก็สามารถ จินตนาการนะครับ แล้วก็สามารถทำทุกอย่างกับรถคันนี้ได้ตามความต้องการนะครับ ผมอยากจะแต่งให้เป็นอย่างนี้นะครับ แต่งเสร็จแล้วผมก็ใส่สติกเกอร์สวยๆเข้าไป เช่นเป็นรูปแมวเหมียวนะครับ ผมก็ใส่เข้าไปเลยครับ ซึ่ง Car Mapping อันนี้นะครับ จะส่งเสริมจินตนาการให้ท่านเนี่ยมีจินตนาการที่กว้างไกลมากยิ่งขึ้นนะครับ ว่าถ้าท่านมีรถหนึ่งคัน ท่านอยากจะแต่งออกมาเนี่ยแล้วหน้าตาเป็นอย่างไร หน้าตาเป็นอย่างนี้ออกมาตัวจริงเป็นอย่างไร สวยไม่สวย ท่านอยากจะแก้ไขอะไรนะครับ ท่านก็สามารถทำได้นะครับ หรือว่าด้านหลังของผมนะครับ ผมอยากจะเอารถไปจอดที่ไหนครับ ผมอยากจะเอารถไปจอดที่ ในเมืองใหญ่ ผมก็เปลี่ยนไป ด้านหลังฉากก็จะเปลี่ยนไปนะครับ อยากจะให้มีเอฟเฟกต์อะไรก็ใส่เข้าไป หรือว่าจะไปจอดใน โรงงาน หรือว่าไปจอดในทุ่งกว้างนะครับ เราก็จะรู้ว่า ออร่าคันนี้เนี่ยสามารถพาเราแล้วก็สร้างสรรค์จินตนาการใหม่ๆให้กับเราได้อย่างไรนะครับ นี่ก็คือมุม Car Mapping ครับของ Great Wall Motor ซึ่งเป็นมุมซึ่งเขาอยากจะให้เราเนี่ยปลดปล่อยจินตนาการออกมานะครับ ว่าถ้าท่านมี ออร่าคันนี้สักคันแล้วท่านจะตกแต่งอย่างไร ลองมาเล่นกันดูแล้วมาเช็คอินกันดูครับ
Coffee Table
ครับ
ซึ่งเราเวลาเราเอาแก้วมาอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีเซ็นเซอร์ตามมา เวลาเราเสิร์ฟเครื่องดื่มให้ลูกค้านะคะ เราก็จะมาวางแบบเนี้ย เราก็สามารถเล่นกับพวกน้องปลาน้องเต่า แล้วตรงเนี้ยก็จะเห็นว่าเป็นแม่น้ำเพราะว่าเราอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เราก็เลยอยากให้ สอดคล้องกัน relate กันอย่างเงี้ยค่ะก็ แล้วก็กด send นะคะแล้วหน้าจอก็จะไปโผล่ที่ตรงนี้
โซนนี้นะครับเขาเรียกว่าโซน GWM Cafe and Co Kitchen ครับ วิธีการเสิร์ฟกาแฟที่นี่จะมีวิธีเฉพาะตัวของเขานะครับ เขาเสิร์ฟกาแฟเสร็จแล้วนะครับ วางบนนี้ครับ ท่านก็จะสามารถสัมผัสกับธรรมชาติ ซึ่งเขาให้ท่านเล่นกับน้องปลา น้องเต่า หรือว่าท่านจะสามารถเขียน ข้อความต่างๆ เพื่อส่งบนบอร์ดได้เดี๋ยวผมจะลองเขียนดูนะครับ ตรงนี้นะครับเขาจะมีเซ็นเซอร์จับนะครับ เวลาท่านวางตัว กาแฟนะครับ ลงไปเนี่ยเขาจะมีเซ็นเซอร์จับให้ท่านสามารถเล่นกับ ธรรมชาติ และเนื่องจากว่า พื้นที่แห่งนี้นะครับอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาครับ เขาจึงได้ล้อเอาสายน้ำปลาเต่าธรรมชาติต่างๆ มาอยู่กับตัวท่าน เพื่อเป็นการบ่งบอกว่า เกรท วอลล์ มอเตอร์ นั้นไม่ได้ใส่ใจเรื่องแค่ว่าเทคโนโลยีอย่างเดียวนะครับ แต่ให้ความสำคัญกับธรรมชาติสิ่งแวดล้อมควบคู่ไปกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ด้วยครับ เครื่องดื่มที่นี่ท่านไม่สามารถใช้เงินสดซื้อได้นะครับ ท่านต้องไปที่นี่ครับ ดาวน์โหลด GWM Application เพื่อให้ท่านนั้นสามารถเข้าไปร่วมกิจกรรม หลังจากที่ท่านร่วมกิจกรรมแล้วท่านก็จะสะสมแต้มสะสม point นะครับ และเอา point ที่ได้มาแลกเป็นเครื่องดื่มอร่อยๆที่นี่ครับ นี่ก็คือมุมเด็ดๆนะครับของ Cafe and Co Kitchen ครับ
แล้วก็จริงๆแล้ววันนี้พิเศษเรามีกิจกรรมอะค่ะอย่างที่บอกไปว่าเราจะมีกิจกรรมทุกๆเสาร์อาทิตย์
ครับ
วันนี้เรามีกิจกรรม paint กระเป๋านะคะถ้าสนใจก็ paint ได้เช่นกัน
อ๋อมี paint กระเป๋า
ใช่ค่ะแล้วก็ในส่วนของ Co Kitchen นะคะเพราะว่าเราจะมีกิจกรรมเรื่อยๆตรงเนี้ยเราก็อาจจะมีการทำอาหารเล็กๆน้อยๆเช่นอาจจะทำคัพเค้กอบคุกกี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มีเตาอบมี
อันนี้ก็คือหนึ่งในกิจกรรมของทาง GWM นะครับ แห่งนี้ก็คือการเพ้นกระเป๋าผ้าครับ เรามาดูนะครับว่ากิจกรรมต่างๆนั้นเขามีอะไรให้เราทำบ้าง อย่างวันนี้ครับก็จัดกิจกรรมให้เราเพ้นกระเป๋าผ้า มีผู้สนใจนะครับมาเพ้นเยอะแยะเลยครับ และนี่ก็คือหนึ่งใน ของซึ่งท่านสามารถทำได้เองนะครับ ในโซน Co Kitchen แห่งนี้นะครับ คงถูกใจเหล่าบรรดาแม่บ้าน หรือผู้ที่อยากจะทำอาหารอะไรง่ายๆนะครับ เป็นลักษณะพวกบราวนี่หรือคุกกี้ต่างๆนะครับ เขาก็มีโซนนี้ไว้ตอบสนอง ซึ่งท่านสามารถติดตามกิจกรรมต่างๆของทาง GWM ได้ผ่านทาง GWM Application นะครับ ซึ่งใน GWM Application นะครับ จะมี ตารางกิจกรรมไว้ให้กับท่านนะครับ ว่าวันไหนทำอะไรและมีกิจกรรมอะไรกันบ้าง ลองติดตามดูครับ ขณะนี้นะครับผมนั่งอยู่ที่โซน Living Room ครับโซน Living Room นั้นมีทั้งชั้น 3 และชั้น 4 นะครับออกแบบมาเพื่อให้ทุกท่านนั้นได้มาพักผ่อนสบายๆนะครับมีพื้นที่นั่งพบปะสังสรรค์แล้วก็สามารถ แลกเปลี่ยนจินตนาการรวมถึงพูดคุยกันได้อย่างเป็นกันเองครับเรียกได้ว่ามาที่นี่ครับเหมือนอยู่ที่บ้านจริงๆครับ ที่ผมพาทุกท่านชมทั้งหมดนะครับก็คือ เกรท วอลล์ มอเตอร์ Experience Center หรือเรียกสั้นๆว่า GWM Experience Center ที่ตั้งอยู่ที่ชั้น 3 ชั้น 4 ของไอคอนสยามแห่งนี้ครับเรียกได้ว่าทุกโซนนะครับมีความน่าสนใจและน่าติดตามเป็นอย่างยิ่งครับท่านใดที่แวะมานะครับอย่าลืมครับไปเช็คอินในจุดต่างๆซึ่งผมพาทุกท่านไปชมมาแล้วและนี่ก็คือทั้งหมดของรายการครับ